ระวังปัญหา ความทุกข์ เป็นช่วงเวลาแล้วก็มองในมุมดีก็ต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับมาฮีลตัวเองด้วย กลับมาทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับในชีวิตกลับมาทบทวนว่าตัวเองจะต้องดำเนินการในรูปแบบแบบไหน หรืออาจจะหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องถดถอยถอยคนละก้าวถอยกับอะไรก็ได้ นะคะและเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่า เอ่อคุณอาจจะมีโอกาสมีความคิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในจิตใจได้รวมไปจนถึงการสูญเสียการเสียสละการจำยอมต่างๆเพื่อเริ่มต้นโอกาสอะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่าง นะคะและรวมไปจนถึงสุขภาพร่างกายของชาวราศีเมษ โดยตรงด้วย และอาจจะเป็นคนใกล้ตัวด้วย นะคะชาวราศีเมษช่วงนี้นะคะในเรื่องของการเงินจะมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น นะคุณอาจจะมีเกณฑ์การค่าใช้จ่ายการเงิน นะเพื่ออะไรใหม่ๆลงทุนใหม่ ทำบ้านใหม่ ได้อะไรใหม่ๆ ได้งานใหม่ อย่างเงี้ย นะคะหรือการเงินของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น จากเหตุที่คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตเลือกออกงานได้ไหมได้บางท่านก็ต้องเลือกออกงาน นะคะ ส่วนบางท่านที่มีปัญหากับคนใกล้ตัว ระวังภัยเงียบ ไม่ว่าปัญหาตรงนั้นจะเป็นเพื่อน จะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นใครก็ได้ในสายงานของคุณเอง นะคะก็ระวังปัญหาด้วยเช่นกันนะคะระวังปัญหาหรือปัญหาไปเกี่ยวข้องกับ อืม ยกตัวอย่างคดีคงคดีความ นะคะตรงนี้ด้วยนะ รวมไปจนถึงความกดดันการถูกใส่ความศัตรูต่างๆนานา นะคะศัตรูต่างๆนานาได้การถูกใส่ความได้ของชาวราศีเมษ นะคะส่วนในเรื่องของบ้าน ก็เชื่อว่าในหลายท่าน ช่วงนี้กำลังคิดตัดสินใจ อยากจะทำบ้านใหม่ก็ได้นะ หรือจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับภายในบ้านได้ หรืออารมณ์ประมาณว่าเอออันนั้นก็คือเรื่องดีอีกหนึ่งเรื่องคุณอาจจะตัดสินใจบางท่านอาจจะตัดสินใจอยากจะมีบ้านยื่นสินเชื่อกู้บ้านซื้อบ้านอันนั้นได้อันนี้คือเรื่องดี นะคะหรืออารมณ์ภายในบ้านของคุณมันจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขเลยภายในครอบครัว หรือภายในครอบครัวถ้าคุณเป็นหัวหน้าผู้ใหญ่เออหัวหน้าครอบครัวคุณก็อาจจะรู้สึกว่า สมาชิกภายในครอบครัวเอ๊ะทำไมช่วงนี้มีปัญหาคนอื่นมีปัญหารอบด้านเรามีปัญหาวงศาคณาญาติมีปัญหา ได้หมด นะคะตรงนั้นด้วย ส่วนสิ่งที่โดดเด่นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีเมษอย่างน้อย